พบกันเช่นเคยกับวันหยุดพักผ่อนของใครหลายๆคน และก็ยังเป็นวันทำงานของใครหลายๆคน เป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะครับ วันนี้เป็นวันเสาร์ที่ 8 พฤศจิกายน 2568 ตรงกับแรม 3 ค่ำเดือน 12 ตามฤกษ์ไทยนะครับ วันนี้เราถือว่าเป็นวันจม การพิจารณาฤกษ์ยาม สอบถามผู้รู้แล้วค่อยนำไปใช้นะครับ ตามดวงจีน ตรงกับวันออกผนวดพระโพธิสัตว์กวนอิม ทำการสักการะกราบไหว้บูชาเพื่อความเป็นสิริมงคลของตัวเรานะครับ ความสำคัญประจำวันนี้ เป็นวันคนพิการแห่งชาติ ความสำคัญระดับสากลเป็นวันผังเมืองโลกครับ เสริมสีมงคล ใส่สีมงคล หยิบสีมงคลขึ้นมาใส่กันตามสูตรของหมอมดปลดล็อคกันดีกว่าครับ สีมงคลประจำวันนี้ได้แก่ สีขาว สีม่วง สีเงิน และก็สีเทา สำหรับสีที่อยากจะให้ยกเว้น อย่าเพิ่งหยิบขึ้นมา หรืออย่าเพิ่งนำมาสวมนำมาใส่ ได้แก่ สีชมพู สีแดง สีทอง หรือสีน้ำตาลครับ